สวัสดีครับกล่าวสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ปีสองพันห้าร้อยเท่าไหร่ล่ะ หกสิบแปดครับ ปีนี้ตกมาพุทธศักราชนี้ครับ ห่อนที่โต ถึงฤดูกาล ถมดินถมทีถมทางถมเฮือนถมซ่านถมบ้านถมซองครับ ถมลงไปขุดสระถมทีครับช่วงนี้ อ่าฤดูกาลนี้ครับหน้างานของ อ่าเจ้าของที่เป็นเป็นคนใจกันครับผมนะ แต่ว่าเพิ่นได้รถทางไหนบุมาเฮ็ด น่าจะเป็นขุดสระครับด้านล่างพุ่นละพุ่น ขุดเอาดินเจ้าของมาเท ถ้อยถ้อยงานถ้อยครับพี่น้อง ลงในราคาว่าได้ยินว่าร้อยสามสิบบาทเททิ้งครับไม่ได้ดันครับ อ่า เทียละร้อยสามสิบก็ถือว่าถ้าบ่ได้ดันก็ถือว่าพอฟังอยู่พอได้ครับพอได้ ขอหลายคนนี้คือสิบ่ได้ดอกเพิ่นราคามันขึ้นบ่ได้ จากความคิดผมดอกว่า พอใส่รถไถเจ้าของดันครับอ่าใส่รถไถเจ้าของเก็บงาน แต่ว่าคันรถไถบ่ได้มานำกันนี่งานยามแล่นทางมันพังมันบ่มีผู้รถเซฟทางบ่แม่นหยังนี่ จากหัวอกผู้เคยแล่นนี่ว่า ผู้รถรับจ้างนี่ เวลาถ้าทางพี่มารถไถเขาก็บ่บ่แต่งทางให้เฮาแล่นเด้แม่นบ่ นี่ก็แทนทางออกมาจาก หน้าเพิ่นตะกี้ทางบ่ลงพระเบียบนี่ทางเส้นนี้ ให้มันขยายออกแนวมันจังสิลงไปง่าย เขาหน้าปังครับ ทางหน้าเขาหน้าปัง เห็ดไปสนาคนบ่อึดเงินเนาะเจ้าแก่ผู้ใหญ่บ้านหลุย รถแมคโครเพิ่นก็จอดที่ใหม่นี่ อ่ารถแมคโครซื้อมาซื้อมาจอดโซ่ <laughs> ยามไปกลางไก่หมูไม่ไหนเว้ย อ่า อ่าแม่โกก็มีครับโกเบโกจะเป็นรุ่นไหนบุนี่ ไปเอาไปสร้างกิโลขายส่วนมันอยู่ ใครก็มาจอดที่ไม่หก นักดีเป็นไง ร้อยสามสิบขันรถเจ้าของเองไม่โคเจ้าของเองรถดำเจ้าของเองก็แบ่งกันเลยเครื่องเครื่องเจ็ดสิบห้าบาท บูเจ็ดสิบห้าบาทตุลาห้าสิบเนาะ หกสิบหกสิบห้าบาทครับเที่ยวหนึ่งหกสิบห้าบาท แมคโครฮะหกสิบห้ารถดำหกสิบห้า อาศัยว่าได้หลายเที่ยวจริงๆเด้ แต่ว่าก็สิมีหน้าหนาครับงานแนวนี้ งานไทยบ้านก็สิมีหน้าหนาเอาไปเยกบ้านหน้าหนาที่กินหลาย <laughs> ศาสตร์แล้วบ่ค่อยได้ลงทุน ในหลายกูพวกรถปุ่นเด้ มันขุดซื้อได้บ่นี่ ขุดอิหยังบ่เดี๋ยวจังสิลงไปเบิ่ง รถรุ่นไหนขุดบ่นี่แม่เบิ่งเห็นแต่เขียวๆครับทั้งลมพุ่น เขียวๆกับสิโกเบโกทนตัว โกเบบ่โกเบก็สั้นบาทตอนตัวนอกสองยี่ห้อ เขียวยี่ห้ออื่นคือสิบ่มีดอก ตามที่เห็นมาซ่านี่ก็สีเหลือง ถ้า รถบ่อังจังสิลงไป ด้านล่างประมาณระยะทางประมาณ ร้อยเมตรวะ สองร้อยเมตรครับประมาณไปกับขาละร้อยห้าสิบเมตร นี่ได้ขึ้นมา ไปกับสามร้อย สามร้อยเมตรน้ำมันสามลิตรร้อยครับเอาลองเบิ่งครับ ถ้ามันบ่เพก็ดีไป เมื่อนี้ เมื่อใดมันเพที่มันอูกไง มาอ่านรูปร่างกูออกไงรถไถนั่น เอ้า เทวดาของเพิ่น เสมอรถไถลูกน้องเทวดาเลยนี่ ดันในสีแล้วบ่เป็นครับ ดันอยู่วัดเมืองก็อยู่วัดเมืองนั่นนี่แหละ <laughs> รถไถนี่ทนเติมน้ำมันดอก เอาอยู่หันละวัดมือดอกคำเทอยู่สามมือก็ดันอยู่สามมือครับประการนี่ แล้วบ่หาหมองแล้วบ่ได้ เดี๋ยวน้อยมองกันเอาไปใส่บาทนี่มองนี่ก็สิว่าต่ำบาทนี่แม่นบ่ล่ะ ถ่ายรถไมคโครนี่ต่ำก็มาใส่มองนี่ถ่ายรถไมคโครเทหลายแน่บาทนี่ก็ว่ามันมันสูงกว่าหมู่บาทนี่ก็สิเอาไปใส่พุ่นอีกครับผมเป็นหยัง <laughs> เดี๋ยวบ่เป็นแนวนี้ เห็นบ่พ่อ เทจังซี่แล้วบ่เป็นดอกกันว่า คันบ่เทปลูกมาเลยเลยรับออกมาโหลดนะ <laughs> ถึงนั้นก็มองนะมองนี่สูง หามองหามองเศร้าบ่ได้บาทนี่ ถึงนั้นหามองต่ำบ่ได้เด้บาทนี่ สักสิเอาสำไหนแท้รับบัดนาทางเขา อ่าเอาดันลงไป ขูดลงไปบาทนี่ท่านก็ดินไปเทศใส่หันอีกคือเขาเออมันสิไปดันลงมาให้อย่างบุ เออ อ่านี่คือคือคือความมันคนเฮามันขับรถได้เด้แต่ว่าการเฮ็ดงานหนางานดินนี่มันคนละแบบนะพี่น้องกับการไถให้ไถนากับการดันกันต้องกันแต่ดันพืช คืองานจังซี่นี่คือคือ ไอ้เกียร์ระดับให้เขาเขาที่ได้ง่ายๆนี่ก็คือพ่อจอดเลยรถไถนี่ อ่าคือคือมันจังสิ เหลือน้ำมันเนี่ย นี่คือสมมติว่าเทไปหันเนาะเอานี่ ตามที่ผมคิดแต่ว่านี่ เทจากระดับตัวนั้นออกมานะ คือลมกองก่อนลงปุ๊บปาดลงเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งให้มันได้ไก่เคียงปุ๊บต่อกองมาเลยบัดกับปาดรูปเลยจังเก็บทีเดียวนะจังสีจังสีแล้วเป็น จนเราดันมันก็เขาถอยเลยกับไปที่ซื้อนั่นดีบัด มันก็ต้องดันตัวนั้นลงมาอีกแม่นบ่ล่ะ <laughs> ความหมายนั่น มันก็เลยสิเป็นการยากบานนี่ เอาเอาเบิ้ง มันบ่ได้เอาเป็นเรื่องของเรื่อง นี่ครับหน้าตาว่ามันโจรแต่ว่าเอาหมาขี่รถครับพี่น้อง หน้าตาว่ามันคุณโจรแต่ว่ามีหมาสอนหารถพร้อมขี่คูเนาะเบิ่งส่งผมที่นะครับให้ไหลมาพร้อมแต่ว่าเลี้ยงหมาตัวละรักครับ
เป็นบ่ายอย่างเงี้ย
เอากูถ่ายวิดีโอกูก็เลยว่าหน้าตากับอายุน่ะหน้าโหลดแท่งกับหมาหน่อย นี่ไปไสนี่ กูกินน้ำไหนเด้อ มุนเบื่อนอนรถเมีย โอ้คือโปรเจกต์ใหญ่แต่ว่าต่อม บ้างหอท่อบ่ คือเฮ็ดโครงการใหญ่แต่ว่า